สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง สบายดี FC เบอร์ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลา ลงเหตุเวียกรวมอีกแล้วเนาะพี่น้องรอบบ่าย มันฮ้อนแห้ง สาว แพงก็สิหาเอากะแลมเนาะพี่น้องไปสู่กันกิน เนาะกะแลมก็มีตัวงามแน่ตัวบ่งามแน่เพราะว่าตัวบ่งามนี่ตั้งแต่ไฟดับแล้วมัน สิเปดเนาะพี่น้อง มันสีบ่งามเนาะ หาเอากะแลมลงไปสู่ กันกินเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำใจจาก สาว แพงเนาะพี่น้อง น้ำใจจาก สาว แพงเห็นมันห่อนแห้ง คืออื่นก็คือสีห่อนคือเฮานี่ กะแลมนี่ก็ไม้ละ2,000พี่น้องเอ้ย สาว แพงเอาลงนี่ก็ประมาณ 40-50พุ่นละ40-50ก้อนพุ่นละ เนาะ เอาไปสู่กันกิน เย็นๆคือสิมีแห้งหั้นนะ อ่ะ สาว แพงก็จะลงสระเนี่ยเด้อพี่น้องเลย เพราะว่า บ่เข้ากับอากาศร้อนบันได อยากซอก เลยลงสระ เคยเฒ่ากับบ่ได้ให้เพิ่นลงให้เพิ่นทำงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่างานในวัดนี่ประมาณ20กว่ามื้อค่ะว่าจะสิแล้ว ถ้ามันแห้งอย่าลืมขีดร่องเลย เขาก็เอาน้ำตบถูไปน้ำบ่แม่นบ่เลยนะใด
เออนั่นน่ะน้ำ
เอาน้ำหยดหยดโตะถูไปน้ำยันอันนั้นเปื้อนอะ ไปพบไปพบกันอยู่วัดพี่น้องจักใน สาว แพงสิถือให้ ใส่ละผ้าข่อย โอ้รอบบ่ายคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ ร้อนๆกินของเย็นๆ มากินของเย็นนะคะเด้อทุกคน ทุกคนมากินของเย็นๆค่ะ ยิบได้แต่อย่ายิบโคกข่อยเด้อ
พกของเจ้าบ่
แม่นข่อย
ขอบคุณหลายๆให้ร่ำให้รวย
มีแต่เย็นกับเย็นนี่ล่ะ
กิน
เอาลงมาหลายมันเหลือคนก็สิเอาเมื่อไว้นะมัน
โอ้ยบ่มีก็มีอันนี้นะ
ตัวใดมันบ่มีก็บ่เอา
บ่ประมาณปั้นตากแดดจะพอไป
หาบีบเอาหาบีบเอา บางอันไฟดับมันก็รีบหะนะ
นี่เด้ก็ของบ้าน
มันก็เจ็ดลำ
เดี๋ยวก็ไผ่บ่ได้ขึ้นได้เถื่อน้ำทางเนี่ยติ
ไอ้เป็นคนเขาทิ้ง
<laughs>
เอาแม่มากันเอาแม่
เอาไปแม่เอาหิวไปเสิร์ฟเจ้าอยู่เทิง
หิวไปพุ่นโลด
เออไปเอาหิวไปแจกให้กันกิน โอ้ยได้จังโยนขึ้นไปจังสั่น
โอ้ยต้นเอาเบาก็มีบ่นี่นะ
หาเอาหาเอา
อันนี้ก็ยังมีของปลอมอยู่เนาะ มันบ่มีกับของปลอม
เอามาเองเอามาให้คนนี่เอามา
เอาโตมันลังเถื่อมันบ่เต็มตอนไฟดับมันได้เอื้อยเจ้าก็กินหลายๆเอาหลายๆใหม่เอา
ตัวนั้นมันน่ะกระทิงเนาะโอ้ยนั่นน่ะเบิดเลย
มาตัวดำ
ตัวดำบ่
ตัวดำนี่นะนี่เดี๋ยวบ่
กินอะไรเป็น
ดำปาก
เหลืองมาเหลือง
โอ้ยังไงอยู่
มันบ่
เอา กัดกินเบิดบ่ครบสิขึ้นไปเอามาใหม่ เอากินให้ครบคนนะมื้อนี้นะฮ้อนๆนี่
เกาอีรถนั่งมันเบิดแหละ
<laughs> พอใหญ่เลื่อนนี่ว่าวยังเอเล่อยู่ลงว่าวนะกินให้เบิดก่อน
เบิดดอก
เอาสองอันโลดก็มันหน่อยนั่น
ถ้าจับมันละลายเนาะ
แม่น
เออนาๆนั่นในเรื่อง
โอ้ย
ตัวนาๆน่ะ
นานแล้วมันบ่มี
เด้นี่
บ่น้อยบ่น้อยบ้านมันจะผ่านเนาะได้
เฮ้ยมันสิบ่ถึงนะเฮ้ยเอาเขาไปหันเลย
ไม่ตอนแรกนี่ได้ลายล่ำอยู่บ่ไม่ตอนแรกนี่
เครื่องนก นกเครื่องเลยก็จะทำ ลำนึงความสองลำอยู่ โอ้ย
<laughs>
เอาเลยให้มันไหลมานี่
เอา
พอจะเสือไว้เฮ็ดอะไรแล้วจึงกิน
เมื่อให้ลูกใส่ที่ของว่า
ให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่เป้ดอกใส่ติบเข่าเมื่อฮอนนวลสูงผู้
เบิ่งผ้านะ มันบอกเขาแค่เอากัด มันจะกัดนะ
อุ้ยบ้านนอกเด้ กินมันยังบ่เป็น
ฝาดมือเจ้าของน่ะสิคักเนาะ
มือจะกัด ยกทดบวงเงิน แกงป่าเขาว่าไม่
ว่า
ไม่ได้กิน
ว่าพื้นทหารเอาไว้
มือหลังบอกมือยิงปืน
หน่อยบ่เอาเป็นไงเอาใหญ่ก็เอามา ป้าโถ
สบายดี FC บัดทุกคน
นี่ใครมาเหยียบขี้ไก่ใส่นี่โอ้ยผูก
บัด
มีแต่คนบ่ใส่เกิบแล้วนี่เบิ่งส่งเลย
บัด น้องบาสบายดีป่าลุงลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเพียงสบายดีบ่าดู
ขี้ไก่
นานเอายางไปอันปิดหนาปิดตา
ขี้ไก่เลย
บัดสบายดี
โอ้ยอย่าเจือน
บัด
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง หมวนแฮ โอ้
เคยถาม
สบายดีพี่น้อง
เป็นได้เจ้า
หลังจากที่
เห็ดงานเบิดมือ
ว่าตอนแรกมาเนาะ ก็ไปล่อนทรายเนาะพี่น้องไปห่อนทรายว่าหักภาษาพื้นบ้านเนาะ
หันซ้าย
ไปห่อนทราย
โอ้ของใช่ ที่
ล่อนทรายนั่นเองนะฮะ แล้วก็มากองไว้ที่นี่โอ้ยกอง สองคนนี่แล้วเพิ่นเห็นนะพี่น้อง เนี่ยพอมาตักเห็นมาปวนนี่คือเก่าแล้ว ผมพอสิแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดเวียก
ทีมงาน อันนี้ก็
ลินหัวขน่อยไปน้ำเลย กับลูก
อันนี้ก็ เห็นอันหนึ่งเนี่ยจากได้สองได้สามได้หมด ยังมีงานของเด่นอยู่เลย ได้บ่ขาด
ปูกระเบื้องได้จักกล่องมานี่
นี่ บุกเบื้องมันนี้เขาก็ได้ สองกล่องเศษๆสองกล่องครับไอ้สองแผ่น หรือเปล่า2 4 6
นี่พี่น้องงานหัดทำ
2 4 6
งานหัดทำเคยเถ่า
สองกล่องกับหนึ่งแผ่น
1 2 3 4
อะไรแถวเดียว <laughs> มืดมือแต่เป็นช่างใหญ่เขานะมือละ10 กล่อง
2 3
เริ่มต้นอันนี้ก็มือเริ่มต้นมันยังบ่ทันได้เข้าที่
3
เจ้าอย่าลืมขีดหล่องมันเด้อ
บางมันเข้าที่เช็ดออกก็พอเลยมันตั้งกรีดร่องเลิกและเปลืองยาแนว
ก็บ่ขีดให้มันแบบมันบ่ติดนะเด้ให้มันเป็นหล่องเวลาเขายาแนวมันจะง่าย
ขนาดนั้นมีร่องมัน เป็นร่องเป็นร่องเมื่อแล้ว
เจ้าอย่าเห็ดหล่องใหญ่เด้อมันขี้ลาย นางเก็บว่า
มือใหม่
คิดว่าเคยเท่าจะทำได้นะเก่งจะตาย
ตอนแรกไอ้ กำกำกึ่งกึ่งเนาะยันเมียหายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันเริ่มเข้าสู่นะมีอัน ผู้ใหญ่ผู้หนึงเพิ่นมาเพิ่นก็แนะนำเนาะ ว่าให้ขีดเส้นเอาเพิ่นว่ากำแพงน่ะขีดเส้นเลยเพิ่นว่า แนะนำ ว่าข่อยก็เลยว่าข่อยครึ่งเอ็นอยู่ แต่
มันไงใช่ปากเสียดังตาน้องลูก
ฟังเจ้าเว้าก็เขาท่ากันเนาะขีดเส้น
อีลา
กำแพงแล้วก็ปูไปเลยเนาะ แล้วก็มาจับเห็นหลังเอาเพิ่นว่า เขาท่าอยู่นี่นะก็เลย
นาน ขี้ดินเขาดัง
ตอนแรกเนี่ยยังมางงน้ำลายเนาะ สิปูลายเลยเนาะมัน
<laughs> โอ้ยมันลายเดียวเบิดมันละง่ายอยู่
มันบ่แม่นมันลายเดียวแล้วเฮามันงงเดี๋ยวมันบ่จักว่าสิสลับลายเนาะใดอะนะบัดนี้ โอ้ย
เจ้าก็เอาลองมา กล่องมา
ลอกมาแล้วมันบ่ได้
กล่องมั่งออกมาแล้วมาเรียงเบิ่ง
ขนาดนั้น
ลามันเข้าตาน้องดังน้องนาน
มันว่าบ่เข้ากันนะทีนี้ ปรึกษาพวกบ้านปันบ่วะ พวกบ้านปันมันยากมาหาบ่ดีมาฮอดไปได้ถามเพิ่นโอ้ยผมค่อยกับเป็นแบบนี้แล้วเพิ่นว่า แนวใดมันก็บ่เข้ากันเนาะอันลายอันนี้นะ เพิ่นแนะนำแต่ว่าอัน ลายสัตว์น่ะอยู่ซ้ายก็อยู่ซ้ายเลยหรือว่าอยู่ขวาก็อยู่ขวาเลยเพิ่นน่ะเนาะ เลย อาจสิแนวนั้นเพราะว่าลองซับลายแล้วก็บ่เข้ากันจัก
อ่ะไปทักทายน้องบูม
สบาย
สบายดี พ่อก็สบายดีสาวหน้าเหลือมโอ้ย แซวลูก <laughs> หน้ามัน เบิ่งสิถามมื้อนี้ สระผมได้จักคนมื้อนี้
นั่นเด้นั่นเด้
ฮะ สระผมได้คนเดียว
เราจะเข้าแอมเนาะ
แล้วมื้อนี้ได้เงินแต่15,000จิซะ พ่อว่าสบายดีสาวหน้าเหลือมแม่นความพอลิเหลือหมาหมา
งานเรียน ปั๊บขึ้นสักไอ้40 บาท อันนี้
บ่ขึ้นแล้วตะกี้นะ20 บาทบัดนี้นะ30 บาท อ้าวสะแพงกะสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง
มัน
สิไปเฮ็ดกับข้าว
ทั้งไฟทั้งน้ำทั้งใด
ให้ผัวให้ลูกกินก่อนลูกนี่ไผแน่สิกินนี่ ลูกกินแล้วเบิดแล้วเหลือแต่ผัว
ค่อยๆนี่แล้ว
เฮ็ดให้ผัวกับเจ้าของนี่ล่ะกินพี่น้องบัดนี้
ซื้อของใช้เจ้า
มินปลาแดก
อ่ะมันใหม่หรือเปล่าจ๊ะ
บ่ เพิ่นว่ามินหยังวะ มีกำลังแกงเขียดมินปลาแดก
เราบันแดกตวงนะห้อง
มินปลาแดก
คือคุยจะกิน
มินปลาแดกบวกเขียดตาย
โอ้
<laughs> อยากว่าลูกสาวขึ้นนี่เป็นยังเขียดจับลูกขี่กันขากมา <laughs> เฮ้ยมาจากอะไรอย่าว่าอย่าว่า เฮ้ย
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเนาะ
ได้ซิปกับโตแม่มาเลือกออกตะปูตะโปดอยู่จังมาหัว
มีแต่ตัวอ้วน
เออ
กบฮิต
มาวันนี้ก็สิขอปิดคลิปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พบพ้อกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องสบายดี
สบายดี หลักสบายดี
สบายดี